โต๊ะพับอเนกประสงค์หลายคนคงงงว่ามันมีกี่ไซส์ วันนี้ผมจะมาบอกให้ไขข้อข้องใจกันนะบัดนาว เริ่มต้นกันที่ความยาวมีแบบ120และ150แต่ผมจะแอบกระซิบเพิ่ม180ยาวสุดนั่นไงหนึ่งด้านนั่งมากสุด3สั้นลงมานั่ง2สั่งให้ถูกใจ ขนาดห้องเหมาะวางเท่าไหร่หากไม่แน่ใจส่งมาส่งมา มาต่อกันที่ความกว้างมีขนาดไหนบ้างหลายคนถามหา 45 60 75 แถมใบชงชาให้ 5-6 ใบ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดราม่าผมก็แค่หาคำคล้องจองใส่ กลับมาก่อนจะลอยไปไกลมี 3 ขนาดนั้นไซส์ใช้ยังไงเดี๋ยวดู ถ้าจัดงานสัมมนา 45 นั้นหนาคือตัวเลือกที่ใช่
Yeah.
60 งานประชุมทั่วไป แต่ถ้านั่ง 2 ด้านเมื่อไหร่ใช้ 75 นะพี่ สรุปกันให้ดีๆ โต๊ะพับรุ่นนี้มี 9 ขนาดโฟเมก้าขาวสวยสะอาดตาเธอไม่ฝาดของเขาดีจริง
Yeah.